หัวมันห่วยๆ ซื้อเลขซื้อหวยก็บ่เคยถูก ได้แต่หวังว่าจะฟลุก บ่เคยถูกนำเขาจักเทื่อ พอบ่ถูกมา ได้แต่บ่นว่าเบื่อ เบื่อ เบื่อ แต่บ่เคยเข็ดจักเทื่อ อาจารย์ไหนเด็ดข้อยก็ยังตาม ข้อยซื้อทุกงวด จนว่าข้อยยาม บ่ถูกนำเขาก็ตาม กะแนวมันมัก คนมันหวังรวย ซื้อหวยก็หวังสิฟลุก แต่ต้องมานั่งอุก เพราะซื้อบ่ถูกจักเทื่อ เขาถูกจังๆ พอเฮาตามมั่งเลขหลุดทุกเทื่อ โอ้ย อุกเด้